นี่นะครับท่านผู้ชมมันก็จะมี หนามขึ้นตาม ต้นตามกิ่งมันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ใบมันมันก็จะแยก ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ดอกของมันก็ จะมีลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับ
ก็ซึ่ง
ก็พอแกงอยู่นะครับผม มันก็จะออก เฉพาะช่วงหน้าหนาวนะครับท่านผู้ชม ปีหนึ่งจะได้กินครั้งหนึ่งนะครับผม
ก็
กินได้อยู่นะครับเดี๋ยวยังไง ผมก็ไปล้าง ไปเตรียมก่อนนะครับผม
นี่ครับท่านผู้ชม อร่อยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปานะซึ่งคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไป เก็บดอกตั้งนะครับผมซึ่งดอกตั้งก็เอามา แกงใส่ปลาแห้งหรือว่าใส่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควายก็ได้นะครับผม ก็หลายท่านอาจจะคงไม่เคยเห็น ว่าดอกตั้งเป็นยังไงต้นมันเป็นยังไงเพราะว่าต้นดอกตั้งนี่มันก็
มีต้นนะครับผม
จะไม่มีแกนในนะครับเป็นต้นไม้ที่อ่อนนะครับผม เดี๋ยวยังไงเราก็ ไปดูกันว่าดอกตั้งเป็นยังไงเก็บกันยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่สวนแล้วนะครับผมซึ่ง ต้นดอกตั้งก็จะมี ลักษณะ เป็นใบออกมา แบบนี้นะครับผมเพราะว่ามันมี ทั้งต้น มันก็จะมี หนามขึ้นนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงเรามาดู ใกล้ๆว่า ต้นมันเป็นยังไงดอกมันเป็นยังไงเราค่อยมาดู ชัดๆนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมมันก็จะมี หนามขึ้นตาม ต้นตามกิ่งมันนะครับเป็น
นี่ก็จะผม
ใบมันมันก็จะแยก ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ใบมันก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับผม ก็จะเป็น แฉกแบบนี้นะครับสวยอยู่นะครับผมท่านผู้ชม เอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาดูว่า ดอกมัน เป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม ดอกของมันก็ จะมีลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ต้นมันยังไม่ ใหญ่นะท่านผู้ชมถ้ามันใหญ่มันก็จะ ออกกิ่งของมันเองมันก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ๆมันก็จะ แยกกิ่งนะครับผมเดี๋ยวยังไงเรามา ตั้งกล้องกันเก็บ กันเลยนะครับผม ก็ซึ่ง ก็พอแกงอยู่นะครับผม เวลาเราตัดเราต้อง ใช้มีดค่อยๆ ตัดมันนะครับผม นี่นะท่านผู้ชมเราก็ ตัดได้พอที่จะ แกงอยู่นะครับผม ก็ ซึ่งต้นนี้ก็ยัง มันยังเล็กอยู่นะครับผม ถ้ามันโตมันก็จะออกเยอะกว่านี้แล้วก็ไป
เดี๋ยวยังไง
แกงกินที่บ้านนะครับผม ว่ารสชาติมัน เป็นยังไง อันนี้ก็ โลละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมช่วงนี้นะครับ ต้นนี้มันก็จะดอกตั้งมันก็จะออก เฉพาะช่วงหน้าหนาวนะครับท่านผู้ชม ปีหนึ่งจะได้กินครั้งหนึ่งนะครับก็ไป
ยังไงเราผม
เจอกันที่บ้านนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ กลับมาถึงบ้านแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะ เอาดอกตั้งนี้ ไปล้างก่อนนะท่านผู้ชมตัวที่อ่อนๆนี่ก็ กินได้อยู่นะครับผมก้านนี่มันอ่อนก็ กินได้อยู่นะครับเดี๋ยวยังไง ผมก็ไปล้าง ไปเตรียมก่อนนะครับผมนี่ก็ ปลาแห้งนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามา ลนไฟหรือว่า ย่างให้มันไม่ให้มันเหม็นนะครับผมไม่ให้มันเหม็น กลิ่นคาวปลานะครับก็ วันนี้ก็จะใส่ ตะไคร้ อันนี้ทาง บ้านผมเรียกว่า จะข้านนะครับผมมันเป็นเครือชนิดหนึ่ง ก็มีรสชาติเผ็ดหน่อยนะครับแต่ว่าหอมนะครับ ก็จะใส่ มะเขือเทศหอมแดง แล้วก็ ข่านะครับผม เดี๋ยวยังไงเราไป ดูวิธีการต้มนะถ้าเราต้มเราก็ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะท่านผู้ชมก็เหมือนกับเรา ต้มส้มต้มอะไรเราเอามะเขือเทศกับเครื่องพวกนี้ ลงต้มก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอา ดอกตั้งเอาปลาลงนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็ ไปล้างไป ทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวยังไงก็เจอกันในครัวนะครับผม น้ำผมก็ได้เดือดเต็มที่แล้วท่านผู้ชม อันนี้ต้องเอาเครื่องปรุงนี้ ลงหม้อก่อนนะครับ ก็ เกลือหนึ่งช้อน แล้วก็ปิดฝาเดี๋ยวรอ เครื่องปรุงกลิ่นออกแล้วค่อยใส่ ดอกตั้งลงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำก็เดือด เต็มที่แล้วท่านผู้ชม กลิ่นหอมมากเลยนะครับ จากนั้นก็เอา ดอกตั้งลงนะครับผม ก็เติมด้วย ปลา จากนั้นแล้วก็ปิดฝาไว้ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ สุกแล้วท่านผู้ชมน่ากินมากนะครับถ้าแกงแบบ อีสานก็ใส่ ปลาร้าเข้าไปนะครับส่วนทางเหนือผมก็ กินแบบทางเหนือนะทางเหนือก็จะใส่ เนื้อวัวเนื้อ หมูก็ได้นะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ ต้มเสร็จแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงเรามา กินด้วยกันนะว่าอร่อยแค่ไหนนะครับผมเรามากินด้วยกันเลยนะครับ อือ นี่ครับท่านผู้ชม อร่อยนะครับผม รสชาติมันก็จะ ขมๆหน่อยนะท่านผู้ชม ขมหวานนะครับผม อืม สุดยอดเลยครับ นี่ก็ปลานะครับท่านผู้ชม ก็มีรสชาติหวานขม มันนะครับผมถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยาก กินหรือว่า หาเจอดอกตั้งท่านผู้ชมก็สามารถ เอาไปทำกินได้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามให้ช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปาด้วยนะครับผมสวัสดีครับ